<laughs> ก็เรียกว่าป่า
มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำเดียวว่าปลาไปช้าง
ปลาข้อปลาข้อ
อ๋อ คันประคันน้อย
<laughs> แม่นต้นน้อยๆอยู่
โอ้เกือบหลุดแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ สวยงามสวยงาม ประมาณห้าหกขีด โอ้ตัวแรกแห้งมัน
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้สิพาท่านผู้ชม ออกไปใส่เบ็ด ปลาข้อเนาะ
ปลาไม่คือก็เอาตี
ตามเขียดโม้เขียดหน้านะ นี่ละไปกับนายพรานเก้าคนนี้ละ ไปติดตามนำกันเลยเนาะว่าเป็นยังไง เบิ่งวิธีเพิ่นตามนี่
เกาะแอว เกาะแอวแล้วใส่มันลอยๆไว้
ใส่ลองเบิ่งเนาะ
วิธีที่สองแล้วก็
เกาะปากเดียวแม่
อ่ะ ก็บักถึง
เกาะตัวถึง
แล้วแต่ละเทื่อที่เห็น มันเกาะต้นเกาะ สองในนี้
มาแต่ละเทื่อเห็นปลาข้อหลายก็เลย การเครียดมา ใส่ลงเบิ่ง ใส่หันแหละใส่หันแหละ แม่บ่เห็นบ่คักบ่ กาบหอยว่างหลายๆนั่นแหละ กาบหอย เบ็ดก็ประมาณ สี่ห้าสิบหลัง อย่าเบิ่งโอ้
อ้าวมัน ย้านบ่เห็น
อืมลอยคักหน่อย ติดตามมันกันเลยพี่น้องเลย นายพรานเพิ่น เฮ็ดเอง บ่ให้เฮ็ดช่วยอีก
เก็บมาห้อย
โอ้ยไว้จี้มันยาก
อือ
เก็บกึบอยู่ งู งูตาเหว่ะ อย่าพาไปไม่เถอะ อุ้ย
เอานี่นะไม้ฟาด
งูนี่ ใส่เบ็ดต่อละ ตอนนี้นายพรานเพิ่นกำลังยามเบ็ด โอ้ยสวะบ่ติดเนาะนี่ แม่นงูตาแหบ่จักกิน โอ้ พันเลย สวะบ่ติดนั่นนี่
เป็นหยังหลุดแล้วนะ ปลาก็
ร้อนกุดด่างเลยพี่น้อง ปลาจัก บ่ติด ยามเบ็ดเป็นสิบปลายหลางแล้วยังบ่ได้จักตัวพี่น้องเลย
ปรากฏเครียดแล้วบ่
<laughs> ก็เรียกว่าป่า
มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำเดียวว่าปลาไปช้าง
ปลาคอปลาคอ
อ๋อ คันประคันน้อย
แม่ต้นน้อยๆอยู่
โอ้เกือบหลุดแล้วพี่น้องเอ้ย สวยงามสวยงาม ประมาณห้าหกขีด โอ้ตัวแรกแห้งมัน
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย